ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคมนะครับ <laughs> อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนแบบนี้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของงานมันเข้าที่แล้วก็ลงตัวขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนนะครับตั้งใจทำอะไรให้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง จนแล้วจนเล่ามันก็มีติดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างบางทีตัวกูเองขี้เกียจบ้างบางทีทำแล้วแม่งก็โลแบตขึ้นมาเฉยๆ <laughs> แต่พอสัปดาห์หน้านี้โลแบตก็คือเหมือนกับคนพลังงานมันน้อยอ่ะแต่พอสัปดาห์หน้านี้เหมือนกับมันมีความฮึกเหิมทำให้การงานหรือ plan ต่างๆนั้นมันสำเร็จเข้ารูปเข้าร่างได้แบบน่าอัศจรรย์ วันจันทร์ที่ 21 อังคารที่ 22 พุธที่ 23 3 วันนี้เป็น 3 วันที่ดีมาก นะครับ plan ต่างๆได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนงานอะไรก็ตามที่ต้องไปอ้างอิงกับโซเชียลมีเดียหรือว่าออนไลน์จะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างมากมายให้กับชาวลัคนาราศีมีน นะครับแต่พอมาถึงวันพฤหัสปั๊บวันศุกร์ปั๊บ2วันนี้จิตใจมันเหมือนคนจิตตก สาเหตุมันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกแม่งก็มาจากเรื่องความรักแล้วก็เพศตรงข้ามนั่นแหละ <laughs> นะครับและก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยชาวมีนมันต้องการน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจในเรื่องนี้มากแต่วันพฤหัสกับวันศุกร์เป็น2วันที่ชาวมีนอยู่ดีๆก็รู้สึกว้าเหวรู้สึกหงอยหงอยเหงาเหงาเศร้าเศร้าจิตตกไม่ค่อยสบายใจหลายคนมีความรู้สึกปรารถนาที่อยากจะให้ใครคนหนึ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆแต่ด้วยจังหวะรอบวงโคจรของดวงดาวมันก็ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คิดจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะตรงนี้ถ้าไปเจอใครมักจะเจอคนที่มีเจ้าของด้วยซ้ำหรือใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์กันไปถึงขนาดไหนก็ตามแต่ความรักนะครับในสัปดาห์หน้านี้มันดูเหนื่อยๆอื่นๆยังไงชอบกลแต่ก็ช่างโคตรแม่งเถอะครับ <laughs> ไปลุยเรื่องงานก่อนย้ำว่าจันทร์ที่21อังคารที่22พุธที่23ดีมากพฤหัสที่24เสาร์ที่25จิตตกเรื่องความรักพอเข้าวัน เดี๋ยวก่อนวันจันทร์อังคารพุธดีมากพอวันพฤหัสกับวันศุกร์พฤหัสที่24ศุกร์ที่25จิตตกเรื่องความรักไม่มีความสุขบางคนรู้สึกทุกข์ใจความรักมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คิดรู้สึกอื่นๆยังไงก็ไม่รู้พอมาถึงวันเสาร์ที่26อาทิตย์ที่27 2วันนี้ก็กลับที่จะมี พลังเพิ่มขึ้นแล้วก็พยายามจะจัดการงานให้สำเร็จหลายๆอย่างฉะนั้นบทสรุปตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ดาวอังคารยังคงทับลักอยู่แต่เดี๋ยวก็จะย้ายแล้วดาวเสาร์อยู่ในภพลาภะส่งผลดีแต่ก็เสือกไปโยกกับอังคารเป็นคู่วิบากทำให้บางทีแล้วมันเหมือนกับมันจะดีแต่มันก็ยังดีไม่สุด นี่คือนัยยะสำคัญส่วนไอ้ดาวอาทิตย์ดาวพุธต่างก็โคจรอยู่ในภพลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศีมีน นะครับและดาวพุธนี่เองซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักแต่มันไปโคจรในตำแหน่งที่เป็นปะ ปุปุปะปะ บางคนแม่งก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกว่าทำไมแฟนกูหรือว่าคู่เรามันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่เราคิดมันไม่ค่อยดูแลใจใส่เราหรือว่าเหมือนกับมันหมางเมินยังไงเราชอบกล บางอย่างคุณก็คิดไปเองบางอย่างรอบวงโคจรของดาวมันทำให้สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นฉะนั้นสรุปสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีมีนลุยแม่งโคตรแม่งไปในเรื่องของการงานลุยไปให้เต็มที่ความรักดีไม่ดีช่างหัวมันเอาเรื่องของงานและเงินก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าสัปดาห์หน้านี้ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินยังทับลักอยู่ดาวลาภผลดาวเสาร์ยังอยู่ในภพลาภะการเงินยังสบายสบายมีเงินให้ใช้ตลอด <laughs> ขอให้โชคดีเว้ยชาวลัคนาราศีมีนไปแล้ว ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล